สวัสดีครับวันนี้น้องฟุกก้าจะพาไปกินเอ่ออะไรนะพ่อ
ตำบักหุ่งอยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าแล้วครับพี่น้องนะครับผมเนาะ
โอ้ดูรู้สึกเสียวหลังมากเลยพ่อ
ฝนมันตกใช่ไหม
ใกล้เกิน
บรรยากาศฝนตกครับ
บรรยากาศฝนตก
มื้อนี้ครับ มาพี่น้องนะครับผมเนาะตำบักหุ่งคือเก่าแหละครับอยู่ไฮอยู่หน้า จักสิกินอีหยังเนาะพี่น้องคิดอยากตำหุ่งกะตำตะบักหุ่งนี่แหละครับ มาครับบุ้มมา
อ๋
โอ้
อยำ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 
โอ้ตำเออ อื้อหือ
จืด กินแบบเปล่าๆจืด ฮ่าฮ่า แอบมีขาวเลย
มาพี่น้อง โอ้เพียน้ำ ไหลลงพี่น้องมานะครับผมโอ้โหสุดยอดเลยผักเขากะ
โอ้ ไม่เอาแล้วดูเสียวหลังมากเลย
ผักเขาก็คือเก่าแล้วครับพี่น้อง นี่
อ่าดูรู้สึกมันเสียวหลังเลย
ผักผักกันจองนะครับผักกันจองผักบุ้งแล้วก็ยอดกระถินจากหน่อยนึงนะครับผมนะพี่น้องมาหิวข้าว แล้วกินข้าวสวยนำกันเด้อพี่น้องเด้อ หนังนะครับแล้วก็
แล้วมานี่ไงหนังอะหนัง
ทีเด็ดทีเด็ดทีเด็ด
นี่ไงหนังหนังหนังนี่ไงหนัง หนังไงหนังหนัง่
นี ส้มปลาโดพี่น้องส้มปลาโด
ต้มปลาโด
น้องภูเอาลุยเลย นี่เด้อกองเขาเด้อ
อิ่มแล้วอ่ะ
อิ่มแล้วก็กินส้มตำไปเลยเราอ่ะกินขนมเยอะ <laughs> มาครับพี่น้องกินข้าวกันเด้อครับเด้อแซ่บๆครับ
แนว
กินไหมหนูหนูกินไหม
ปิดไหมอ่ะ
อืม
เวลาหนูใกล้จะกินส้มตำหนูจะเป็นแบบนี้ตลอดยังไม่กิน
แซ่บ อืม
พอทำคือแซ่บอยู่เลยตอนนี้หนูรู้สึกเหมือนว่าหนูเสียบตามากเลย
อืม
แสบตาเพราะอะไรเหรอ ก็กล้องมองไม่เห็น เซดูเลย อ่า
ไปเอานั่นออกจากเตาให้พ่อหน่อยไป
อะไร
หนังไหมพ่อกินหนังเลย
หายตัว
อือพี่น้องครับ
เดี๋ยวดูทำเสียงแบบแปลกประหลาดให้ดูตอนกิน กี่รังเลยกี่รัง
อืม
สิบแปดรังวะ โอเค ทำเสียงแปลก เย้ เอาไม่ได้แบบ
คีบออกเลย
เอาไม่ได้มันหลอก เอาไม่ได้มันร้อน
คีบออกเลย
นะ
อย่า
ไม่เอาไป
อือหือ ส้มปลาพอดีกินครับ มามาไม่ต้องเอามาหรอกเอาวางไว้นู่นแหละ
เฮ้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 
เอาวางไว้นู่นแหละ
ต้มอะไร
กี่นางกี่นาง แบบส้มปลาครับ
เฮ้ เฮ้ย หนูต้องทำเสียงดังหน่อย โอ๊ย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  โอเค ได้ละ
กี่นาง
เออ โดนกับดัก โอเคกลับมาใส่ใบเหมือนเดิม ไม่มีเสียงใช่ไหมพ่อ ไม่มีเสียงใช่ไหม โอ้ผ่านมาสี่นาทีแล้ว กูดูใส่ไม่ได้
อืม
วันนี้ดูหัวใช้ชอบ ใส่ให้ดูนะ เอาเอาไปมันก็เปียกฝนเลย มันช็อตเกงหนู
อืมอืม กินแล้ว
หยิบไม่ขึ้นเลย เบบียาบี
เผ็ดไหม
เผ็ด
ไม่เผ็ดหรอก อร่อยจะตาย
งั้นพ่อกินให้หมดนะ กินให้หมดดูห้ามกินน้ำโอเค <laughs> กินไอ้นี่พร้อมกับไอ้นี่กินเลย กินช่วย
นะครับพี่น้อง แซ่บๆครับ บรรยากาศทงไห่ทงหน้าคือเก่า แซ่บอีหลี บ่ต้องไปหากินนะมันแพงๆหรอกพี่น้องแซ่บตำหุ่งนี่ละ
หกนาทีแล้วพ่อ จะเป็นยา เยอะ โอ้ ยอมแพ้ว่ะ
จีนัง
ยอมแพ้
ปูโตแล้วกินได้สบายอยู่แล้วแค่นั้นน่ะ กินได้
พ่อกินที
อืม อืม
เออ อร่อย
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 เยี่ยมเลย เก่งเลย
อร่อย
ใส่ใส่กับลูกโดดเลยครับส้มปลา
กินพ่อ โอ้
โอ้แสบครั้ง แสบแห้ง
โอ้ยเอาด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้บ่าวในเด้อครับสำหรับคลิปนี้บ่าวก็เลยขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้พบพ้อกันในคลิปถัดไปเด้อพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดีครับ